แม่ก็กินไก่ด้วยกับแม่ล้ำหนังไก่เจ้าเนี่ย
ลูกเขากินกันเตอะแม่มักไก่ทอดลูก
อันถ้าแม่มากินอ่ะ น้องกินแล้วนะแม่ ไอ้เจมส์ ไอ้ลูกนมไก่นี่พอแล้วมันอย่ามาสีซาบบูซาบเน่าจะได้กับบ่ฮู้
เป็นไปมันได้ก้าฝ้าย อ้ายซื้อลูกกาดมามันเจ้านี่มันได้นะ
แม่ลองดมพอแล้วแม่
มันก็บ่ทราบนะลูก มันก็หอมหอมมาลูก
อ่ะแม่ลองคบกินกำหลงหลงพอแล้วว่ามันซาบอยู่ก็
มันเป็นอย่างแล้วลูก มันก็ลำขนาดเลยอะ
แม่ฮู้ก็ น้องอยู่กับแม่มาเนี่ย ไม่ยินมันขนาดหนากำที่แม่ชอบจู้น้องเขานี่ กำอย่างฮู้ก็แม่
ไม่ว่าหยังกะลูก
แม่บ่ชอบกินลูกกินเตอะ น้องฮู้หนาตีแม่อู้จะเอี้ย พ่อแม่กวนน้องกับไอ้เจมอ่ะกินไปอิ่มมันก็ กินเตอะแม่มันต้องห่วงน้องเขา กินนักๆเลยนะแม่
ลำขนาดเลยลูก ลำแต๊ๆเลย
ถ้ามันล้ำอ่ะ แม่ก็กินนักๆเลยเลยแม่